สวัสดีครับพี่น้องชาววัว สำหรับคลิป แรกของปี 2568 นะครับ ผมขอเริ่มต้นด้วยคลิป เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะครับ การตลาดนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรจะปลูกอะไรจะเลี้ยงอะไร จะ ขายอาหารจะขายน้ำนะครับถ้าไม่มีคนซื้อก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยนะครับ เราจึงได้ยินกันอยู่เสมอๆนะครับว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ต้องหาตลาดไว้ก่อนก็ต้องมีตลาดรองรับนะครับ เราจะเลี้ยงวัวเราก็ต้องรู้ว่า ตลาดเราอยู่ที่ไหนนะครับ จริงๆแล้วการตลาดมันไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมเชื่อว่าเกษตรกรทั่วไป ชาวบ้านเราทั่วๆไปเราก็รู้เรื่องการตลาดเบื้องต้นเป็นอย่างดีกันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราไม่ ชัดเจนในแนวทางปฏิบัตินะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถทำตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ยกตัวอย่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยก็ทำนาเป็นอาชีพหลักนะครับทำนาปลูกข้าวขายข้าวเป็นธุรกิจนะครับ ผมก็ถามพ่อแม่ว่าทำไมไม่ปลูกถั่วเหลืองทำไมไม่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ ไม่มีที่รับซื้อผลผลิตนะครับ แล้วก็ ไม่รู้จะปลูกยังไงนะครับปลูกไปแล้วจะซื้อที่จะขายที่ไหนราคาได้เท่าไหร่ต้นทุนจะเป็นเท่าไหร่ก็ไม่มีความรู้เรื่องนั้นนะครับแต่ปลูกข้าวเนี่ย มีโรงสีรับซื้อแน่นอนนะครับราคาจะถูกจะแพงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่ามีที่ซื้อแน่นอนนะครับ สิ่งนี้นะครับเป็นตัวชี้บ่งว่า คุณพ่อคุณแม่ของผมเข้าใจเรื่องการตลาดเป็นอย่างดีนะครับรู้ว่าตลาดคืออะไรนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้ ทำการตลาดอย่างจริงจัง ก็เลยจะต้อง ยอมรับสภาพการตลาดที่เป็นอยู่นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะนำเรื่องของการตลาดนี้นะครับ มาจัดให้เห็นถึงโครงสร้างและก็ความสัมพันธ์ในส่วนต่างๆของการตลาดนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้นำไปคิดต่อยอดเพื่อ จัดการในเรื่องของการตลาดของตัวเองให้มีประสิทธิภาพนะครับ ผมจะแบ่งการตลาดออกเป็น2ส่วนนะครับคือตลาดดั้งเดิมและก็ตลาดเชิงสร้างสรรค์นะครับ โดยจะเริ่มต้นเรื่องของตลาดดั้งเดิมก่อนนะครับ ตลาดดั้งเดิมก็คือตลาดที่มีอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยความหมายของตลาดนะครับ ตลาดก็คือที่ที่มีการซื้อขายกันนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดวัวควายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ต่างๆนะครับ ล้วนเป็น ตลาดทั้งนั้นนะครับทุกที่ที่มีการซื้อขายก็คือตลาดนะครับ ข้อที่ 2 องค์ประกอบของตลาดมีอะไรบ้างนะครับ องค์ประกอบของตลาดการตลาดก็คือ 1. ผู้ซื้อนะครับ 2. ผู้ขาย 3. สินค้านะครับ ถ้าไม่มี 3 สิ่งนี้จะเป็นการตลาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีผู้ซื้อก็ไม่มีการซื้อขาย ถ้าไม่มีผู้ขายก็ไม่มีการซื้อขาย ถ้าไม่มีสินค้าก็ไม่มีการซื้อขาย ดังนั้นจะเป็นตลาดไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับความหมายของตลาดข้อที่ 1 ตลาดก็คือที่ที่มีการซื้อขายนะครับ ข้อ 3 นะครับ ผู้ซื้อคือใครนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาขยายความอีกทีหนึ่งนะครับ ผู้ซื้อเนี่ยในท้องตลาดปัจจุบันนี้นะครับ ในตลาดที่มีอยู่แล้วเนี่ย ผมแบ่งผู้ซื้อออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มนายห้างนะครับ ก็คือเป็นผู้ซื้อรายใหญ่เป็นนายทุนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มซื้อรายใหญ่ ๆ ที่จะมาซื้อวัวจากตลาดนัดนะครับ ก็จะสามารถแบ่งย่อยออกเป็นได้ หลายกลุ่มนะครับ เป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือ กลุ่มแรกกลุ่มนายห้างในประเทศนะครับ นายห้างในประเทศก็มีหลายกลุ่มนะครับ และแต่ละกลุ่มก็หาซื้อวัวแตกต่างกันนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าสเปควัวแต่ของนายห้างแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับ บางคนเนี่ยหาซื้อวัวเพศเมียวัวโครงเพศเมียนะครับ เป็นวัวไทยกลางนะครับ หูสั้นรูปใบโพนะครับ หน้าสั้นจมูกไม่เป็นสันนะครับ ไซส์ประมาณ 300 กิโลกรัมนะครับ เป็นวัวเพศเมียเอาไปขุนทำเนื้อนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งในกลุ่มนายห้างคนไทยนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ จะเป็น หาซื้อวัว รุ่นตั้งแต่หย่านมไปจนถึงอายุประมาณปีกว่านะครับ ซึ่งก็เป็นวัวไทยเหมือนกันนะครับ วัวไทยหรือลูกผสมบราหมัน หูสั้น หูใบโพนะครับ หน้าไม่เป็นสันนะครับ มีบือมีลึงเล็กน้อยนะครับ ก็น้ำหนักก็อยู่ประมาณ250ถึง300 กิโลกรัมเหมือนกันนะครับ พวกนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปขายต่อ ก็คือเอาไปเลี้ยงปล่อยทุ่งเพื่อสร้างอายุสร้างโครงสร้างนะครับ แล้วก็ นายฮ้อยบางคนก็ซื้อวัวโครงนะครับ วัวโครงก็คือวัวที่พร้อมขุนแล้ว อายุได้ สามารถนำเข้าขุนได้แล้ว โครงสร้างใหญ่แล้ว พัฒนาโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ กลุ่มที่ ในห้างกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นในห้างต่างประเทศนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวียดนามนะครับ เวียดนามก็จะซื้อวัวอ้วน วัวที่จะมีเฟรมค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ 500 กิโลขึ้นไป วัวอ้วนหรือว่าวัวโครงตัวเมียที่มีเนื้อนะครับ แตกต่างกับนายห้างไทยนะครับนายห้างไทยเนี่ยเขาจะซื้อวัวโครงตัวเมียเน้นพันธุ์ไทยที่ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ของเวียดนามเนี่ย จะเน้นตัวใหญ่มีเนื้อนะครับเป็นวัวตัวเมียมีใหญ่มีเนื้อหรือว่าวัวอ้วนวัวตัวผู้อ้วนนะครับ ในห้างกัมพูชา ก็จะมีลักษณะของ เน้นไปทางวัวอ้วนเหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ในห้างมาเลเซียก็จะคล้ายๆกับในห้างไทยแถวเพชรบุรีนะครับ ผู้ซื้อกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับเกษตรกรก็แน่นอนว่าซื้อมาเพื่อเลี้ยงนะครับก็จะมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆก็คือ3กลุ่มนะครับขออภัย กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรซื้อวัวมาเลี้ยงเป็นต้นน้ำนะครับก็คือซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็เลี้ยงเพื่อผลิตลูกนะครับ กลุ่มที่2ก็คือซื้อวัวรุ่นหย่านมไปจนถึงอายุประมาณ1ปีนี่นะครับเอามาเลี้ยงเพื่อสร้างโครงสร้างสร้างอายุนะครับเพื่อขายเป็นวัวโครงนะครับ แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ซื้อวัวมาขุนนะครับเพื่อเป็นวัวอ้วนวัวเนื้อขายเป็นวัวเนื้อนะครับ ผู้ซื้อกลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มสหกรณ์หรือว่ากลุ่มเครือข่ายต่างๆนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะรับซื้อ วัวอ้วนจากสมาชิกนะครับเพื่อไปทำเนื้อแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ โดยกลุ่มสหกรณ์หรือว่าเครือข่ายใหญ่ๆในประเทศเรานะครับอย่างกลุ่มแรกที่ เป็นที่รู้จักกันก็คือกลุ่ม Max Beef นะครับสหกรณ์ Max Beef นะครับก็จะเน้นพวกวัวที่มีไขมันแทรกนะครับส่วนใหญ่สหกรณ์ทุกที่เครือข่ายทุกที่จะเน้นวัวพรีเมียมวัวไขมันแทรกนะครับแต่สายพันธุ์อาจจะแตกต่างกันนะครับ อย่างกลุ่มของ Max Beef เนี่ยนะครับก็จะเน้นพวก เป็นแองกัส แบรงกัสหรือว่าวากิวแล้วก็มีชาโรเล่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นหนองสูงเนี่ยก็จะเป็นเน้นเป็นพวกวากิวนะครับ แล้วก็อย่าง โพนยางคำก็จะเน้นชาโรเล่นะครับ เราจะต้องรู้จักผู้ซื้อแล้วก็รู้จักความต้องการของผู้ซื้อนะครับเราจึงจะสามารถผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้ซื้อได้นะครับ เมื่อเราสามารถผลิตสินค้าให้ตรงตามความต้องการของผู้ซื้อได้โอกาสที่เราจะขายได้ราคาที่ดีกว่าก็จะมีนะครับ ข้อ4นะครับก็คือผู้ขายเราจะต้องรู้จักผู้ขายนะครับในท้องตลาดเนี่ยใครคือผู้ขายเพราะว่าผู้ขายคือคู่แข่งของเรานะครับ เราก็ต้องรู้เขารู้เรานะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถแข่งขันในท้องตลาดได้นะครับ ผู้ขายหลักๆนะครับใน2กลุ่มเนี่ย ในท้องตลาดนะครับในท้องตลาดดั้งเดิมจะมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเกษตรกรนะครับ ก็ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละครับที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเสร็จแล้วก็มีลูกมีหลานก็พอจำเป็นต้องขายก็มาขายกันนะครับ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มนายฮ้อยนะครับ กลุ่มนายฮ้อยก็คือกลุ่มที่ไปซื้อวัวจากเกษตรกรนี่แหละครับมาเลี้ยงมาขายนะครับไม่ได้เลี้ยงเองนะครับขออภัยนะครับก็มาขายก็ขายแข่งกันนะครับนายฮ้อยกับเกษตรกรนั่นแหละครับ ก็จะมีอยู่2กลุ่มหลักๆนี้นะครับ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่5ก็คือสินค้านะครับ ถ้าไม่มีสินค้าก็ จะไม่มีตลาดนะครับ ไม่มีการซื้อขายก็ไม่มีตลาดนะครับ ในสินค้าที่ซื้อขายแน่นอนครับใน เรียกว่า value chain นะครับ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมเนื้อวัวนี่นะครับ ก็ สินค้าที่เกี่ยวข้องในนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ประเภทนะครับ 1 ก็คือน้ำเชื้อนะครับ น้ำเชื้อเนี่ยผมรวมถึงระหว่างน้ำเชื้อที่เป็นผสมเทียม แล้วก็รวมถึงรับจ้างทับนะครับมาเป็นคนที่เกษตรกรที่เลี้ยงวัวพ่อพันธุ์แล้วก็รับจ้างทับนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ขายน้ำเชื้อเหมือนกันนะครับ สินค้าประเภทที่ 2 ก็คือ ขายพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่ม breeder ต่างๆ ที่ breed พ่อพันธุ์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขายให้เกษตรกรเอาไปใช้คุมฝูงนะครับ หรือแม่พันธุ์ก็เช่นกันนะครับ ก็คือกลุ่ม breeder ที่ผลิตแม่พันธุ์ที่มีสายเลือดดีมีลักษณะดีนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไปขยายฝูง หรือว่าเอาไปให้เกษตรกร รายอื่นๆ ได้มีการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มวัวกลางน้ำนะครับ วัวกลางน้ำก็คือวัวตั้งแต่ หย่านมไปจนถึงอายุประมาณ 1 ปีนะครับ อันนี้เขาก็เกษตรกรก็จะเอามาขายนะครับ แล้วก็จะมีคนไปซื้อมาเพื่อเลี้ยงไปเลี้ยงต่อ อาจจะเป็นเลี้ยงปล่อยทุ่งหรือเลี้ยงในระบบฟาร์มก็แล้วแต่นะครับ เพื่อสร้างโครงสร้างสร้างอายุ เตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าขุนในขั้นตอนสุดท้ายต่อไปนะครับ สินค้าประเภทที่ 4 ก็คือวัวโครงนะครับวัวโครงก็คือวัวที่ได้อายุพร้อมขุนแล้วนะครับ สร้างโครงสร้างเสร็จแล้ว สามารถนำเข้าขุนเป็นวัวอ้วนเป็นวัวเนื้อได้เลยทันทีนะครับ ก็จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียเหมือนกันนะครับ บางทีก็จะเป็นตัวเมียที่ได้อายุแล้ว หรือว่าตัวเมียที่ปลดประจำการนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ก็แล้วแต่นะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มวัวโครงนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ สินค้ากลุ่มสุดท้ายก็คือวัวอ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนไขมันแทรกขุนเนื้อแดงนะครับ หรือว่า เกษตรกรอาจจะไปเลี้ยงปล่อยทุ่งก็แล้วแต่นะครับ แต่คือสภาพวัวอ้วนนะครับ ก็นำมาขายนะครับ นี่คือสินค้าทั้ง 5 ประเภทที่มีจำหน่ายในอุตสาหกรรมเนื้อวัวนะครับ ข้างต้นที่ผมกล่าวไปแล้วนั้นคือตลาดแบบดั้งเดิมนะครับ คือมีตลาดอยู่แล้วนะครับ เราสามารถผลิตสินค้า เอาไปเสนอขายในท้องตลาดได้เลยนะครับ มีผู้ซื้อรออยู่แล้ว แต่หน้าที่ของเราก็คือเราจะต้องเลือกตลาดเลือกสินค้า เลือกผู้ซื้อที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ปัญหาที่เกษตรกร ชาววัวบ้านเราที่กำลังประสบกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเราเลือกตามความประสงค์ของเรา แต่เราไม่ได้เลือกตลาดไม่ได้เลือกสินค้าตามความเหมาะสม ตามทรัพยากรที่เรามีนะครับ ก็เลยทำให้เกษตรกรจำนวนมากไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ